ชำนาญการจากโรงพยาบาลราชวิถีและ
ดิฉันวไลพรรณ ชลสุขค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการด้านการสอนจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพค่ะ
เราทั้งสอง ขอบคุณค่ะ เราทั้งสองนะคะได้รับมอบหมายจากท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าของเรานะคะนั่นก็คืออาจารย์ผุษดีรุ่งรังสีค่ะให้มาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะที่จบลงไปนั้นนะคะ อันแรกก็จะเป็นการขับเสภาใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นการขับเสภาของอาจารย์กฤษดาสุขสำเนียงนะคะเป็นการขับเสภาเกี่ยวกับประวัติของครูเพลงพรพิรุณนะคะท่านเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ของวงการ วงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ของเราและยังเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพท่านเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่7ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นเพลงมาร์ชนักเรียนพยาบาลถ้าท่านใดเป็นศิษย์ของวิทยาลัยวปก.ของเรานะคะก็คงจะขับร้องเพลงนี้ได้นะคะซึ่งขับร้องโดยพิธีกรทั้งสองท่านนะคะและก็ท่านอาจารย์ผุษดีรุ่งรังสีนะคะนายกสมาคมของเราและก็นักศึกษาพยาบาลจากวิทยาลัยพยาบาลกรุงเทพบรมราชชนนีกรุงเทพค่ะ
ค่ะและ เมื่อที่จบไปสักครู่นี้นะคะเป็นเพลงราชาเป็นสง่าแห่งแคว้นขับร้องโดยคุณสมพรกิติกรเจริญและคุณนรินทร์อภิชนตระกูลนะคะแล้วก็วงดนตรีที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่กำลังเก็บเครื่องนะคะเป็นวงดนตรีของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพของเราวงนี้ได้ก่อตั้งมาเป็นเวลา59ปีนะคะและในปัจจุบันนี้อาจารย์สุขชัยเชิญอาจารย์สุขชัยอยู่ข้างนอกก่อนค่ะ ค่ะผู้ควบคุมวงนะคะเป็นอาจารย์ที่ฝึกซ้อมด้วยคืออาจารย์สุขชัยภวะการค้าดีนะคะเป็นวงบิ๊กแบนด์ที่เป็นผู้หญิงล้วนวงแรกของประเทศไทยนะคะและในขณะนั้นเมื่อ59ปีก่อนครูเพลงพรพิรุณเป็นหัวหน้าวงคนแรกค่ะ
ค่ะ ก็ลำดับต่อไปนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงช่วงถัดจากของเราไปราชาเป็นสังแห่งแคว้นไปแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะ